สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Rifleman Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบกระสุนหัวรูนะครับ ตัวนี้ผมตอกเองครับ วันนี้ทดสอบกระสุนสี่ชนิดครับ มี CCI SB AGUILA แล้วก็ ELEY นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยครับว่ากระสุนชนิดไหนที่ ต่อหัวรูแล้วเนี่ยจะมีความรุนแรงยังไง ผม นัดแรกจะเป็น CCI Standard ไม่เจาะรูนะครับ นัดที่ 2 CCI Standard เจาะรู ที่ 3 SB 4 ELEY ครับผมที่ 5 AGUILA ลองดูเลยครับ ครับผมนี่คือ รอยรูออกนะครับของกระสุนนะครับ นัดแรกจะเป็น CCI Standard ไม่เจาะรู นัดที่ 2 CCI Standard เจาะรู นัดที่ 3 SB ครับผม นัดที่ 4 ELEY นะฮะ นัดที่ 5 AGUILA ครับผม เดี๋ยวเราไปดูรูออกกันเลยครับผม นี่ครับผม CCI Standard ไม่เจาะรูครับผม อันนี้แบบเจาะรูนะฮะ นี้ ลูก SB นะครับผม นี้ ELEY ครับ อันนี้ AGUILA ครับผม โอเคครับ วันนี้ก็มาทดสอบเพียงเท่านี้นะครับ ความแรงของกระสุนที่ผมเอาไปเจาะรู ด้วยตัวเองครับผม ยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วโปรดติดตามตอนต่อไปครับผม ว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไร ครับผม สวัสดี